สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ คุณผู้ชมครับมารับชมกันได้นะครับผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับทางช่อง PSI 106 Thai Variety Channel นะครับคุณผู้ชมรวมถึง Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้ stream สดๆผ่านทางเพจ Esan-TV ของเรานะครับคุณผู้ชมเข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับ ทางรายการของเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการของเรานะครับเครื่องสีข้าวออนซอนอาจจะเห็นนะนี่ครับเครื่องสีข้าวออนซอนนะครับคุณผู้ชมช่วงก่อนเข้ารายการนะครับก็มีโฆษณาครับมีพิธีกรหนุ่มรูปหล่อนะครับยืน โฆษณา present ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นก็คือป้อไทยโฮมนั่นเองครับผมเครื่องสีข้าวทุกรุ่นนะครับรับประกันมอเตอร์6เดือนนะครับรับประกันโครงสร้าง2ปีส่งฟรีทั่วไทยนะครับคุณผู้ชมมีแบบระบบ2หัวนะครับผมมีหัวสีกับหัวบดนะครับราคา 15,000 บาทนะครับพร้อมตะแกรงสั่นนะครับคุณผู้ชมระบบ1หัวมีตะแกรงสั่นนะครับ 1,500 บาทแต่จะไม่มีหัวบดนะคุณผู้ชมและก็ระบบ1หัวเป็นตะแกรงธรรมดานะครับผมไม่ใช่ตะแกรงสั่นที่มีตัวร่อนเอาปลายข้าวออกมานะครับตัวนี้ราคาย่อมเยามากๆนะครับคุณผู้ชมราคา 8,999 บาทนะครับรวมถึงโอ้โหยังมีอีกหลายแบบนะครับคุณผู้ชมสนใจครับติดต่อโทรเข้ามาเลยครับ 0982637999 นะครับ 0982637999 นะครับผมราคาถูกราคาดีของดีแน่นอนครับคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ จะเกี่ยวข้าวกันแล้วเนี่ยเหมาะมีไว้สำหรับครัวเรือนมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ยังไงติดต่อกันมานะครับผมช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับผมทางรายการของเราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากเรื่อยๆนะครับผมมีกิจกรรมดีๆมีศิลปินดีๆมาฝากมาต้อนคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับผมเอาละวันนี้ไปฟังเพลงกันเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ คุณผู้ชมกลับเข้ามาช่วงที่2ของรายการนะครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอีกครั้งนะครับเครื่องสีข้าวออนซอนนะครับสีข้าวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีข้าวออนซอนเท่านั้น <laughs> ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยจะมีศิลปินเข้ามาใช่ไหมแต่วันนี้นะผมต้องบอกเลยว่ามีศิลปินครับแต่ว่าศิลปินคนนี้เนี่ยทีเด็ดมากๆนะครับผมสุดยอดอดีตเซ็กซี่สตาร์ของเมืองไทยโอ้โหวันนี้มาในรายการเมาหนุ่มม่วนชวนมาโชว์ไม่อยากจะเชื่อเพราะฉะนั้นของดีอย่างนี้ผมไม่ให้คุณผู้ชมดูผมจะเก็บไว้ดูคนเดียว จะบ้าเหรอ ให้ดูแต่ว่าอดใจรอสักครู่เดียวครับ ของดีต้องรอกันหน่อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ ช่วงนี้ไปฟังเพลงกันก่อนครับ ในช่วงเก่าไข่ไม่เล่า มันใหม่ตรงไหนเนี่ย มันเก่าจะตายอยู่แล้วโปรดิวเซอร์ เลือกเพลงอะไรก็ไม่รู้ เพลงก็ดังตุ้มตุ้มตุ้ม รายการไม่เคยเปิดได้ไง ต้องเปิดบ่อยๆครับ เพลงนี้สุดยอดมากๆ เอาละเอาละเอาละ พักครู่เดียว แต่ผมบอกเลยนะ อย่ากระพริบตา อย่าหายไปไหนครู่เดียวจริงๆนะ พักแบบสั้นมากๆนะคุณผู้ชม อาจจะไม่ถึง 30 วินาที อาจจะไม่ถึงนาทีนะคุณผู้ชมนะ คุณจะพลาดแน่นอนถ้าเกิดคุณไม่รอช่วงหน้าเซ็กซี่สตาร์เมืองไทยจะเป็นใครนั้นรอสักครู่เดียวครับ
กางเกงในฉันดีต้องมียางยืด strong strong แต่กางเกงในมือสองไม่ควรจะหยิบเอามาไว้ใช้ เพราะมันอาจจะหลุดหรือมีจุดขอบด่างมีคราบจนทนไม่ไหว หนังยังอาจจะย่อนเนื้อผ้าอาจจะหยาบเอามาทาบที่จุดหวั่นไหว ไม่ดีหรอก กางเกงในที่ดีก็ควรจะตรวจตะเข็บข้างใน แต่กางเกงในของฉันที่ใช้เธอไม่รังเกียจ ฉันให้เธอไว้ดม กางเกงในฉันดีต้องมีหน้าที่สี่อย่างด้วยกัน หนึ่งต้องมีเรื่องวางขา สองหุ้มของดีให้มัน สามไม่ขวินสีเนื้อผ้าอ่อนโยนนุ่มน่าใส่ทุกวัน กางเกงในฉันดีต้องมียางยืด strong strong แต่กางเกงในมือสองไม่ควรจะหยิบเอามาไว้ใช้ เพราะมันอาจจะหลุดหรือมีจุดขอบด่างมีคราบจนทนไม่ไหว หนังยังอาจจะย่อนเนื้อผ้าอาจจะหยาบเอามาทาบที่จุดหวั่นไหว ไม่ดีหรอก กางเกงในที่ดีก็ควรจะตรวจตะเข็บข้างใน แต่กางเกงในของฉันที่ใช้เธอไม่รังเกียจ ฉันให้เธอไว้ดม
ว้าว คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าศิลปินของเราวันนี้เป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่เลยนะครับผมทางรายการยินดีต้อนรับคุณลูกตาลชโลมจิตจันเกตนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ แม่ เอาความรู้สึกก่อนนะที่ได้ฟังเพลงนี้นะคุณผู้ชมผมต้องบอกว่าใจมันวิววิวนะครับ และพอมาเจอท่อนนี้ครับพี่ลูกตาลครับ <laughs> ทำไมรังเกียจฉันไม่เธอไม่ดม
ค่ะ
โอ้โหท่อนนี้ดีเด็ดมากๆนะครับผมต้องขออนุญาตถามที่มาที่ไปก่อน พี่ลูกตาลนี่เป็นศิลปินนักร้องเลยปะครับหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ได้เป็นค่ะ เป็นนักแสดง
เป็นนักแสดงใช่ไหมครับผมเขาบอกว่าเป็น
ใช่ค่ะ
sexy star ตัวแม่เลย
ก็สมัยก่อนนี้นะคะ ก็ไม่ได้แสดงอะไรมานานแล้วตั้ง
อ๋อ
28 ปีแล้วค่ะ
28 ปี คือผ่านมา 28 ปีแล้วที่ไม่ได้มีผลงานการแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ แสดงมา 28 ปีที่แล้วตอนนี้ก็เป็น
อ๋อแสดงมา 28 ปี
10 กว่าปีแล้วค่ะที่ไม่ได้มีผลงานอะไรช่วงนี้อะค่ะ
อ๋อ แล้วช่วงที่ระหว่างพักงานเนี่ยพี่ลูกตาลทำอะไรครับ
ก็ทำธุรกิจส่วนตัว
ทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ
แล้วผันตัวมาเป็นนักร้องได้ยังไงฮะ
คือเริ่มจากตรงโควิดก่อนนะคะโควิดใช่
โควิดอีกแล้วโควิดเป็นเหตุนะ
โควิดเนี่ยคือทุกคนเขาก็ว่างพี่ก็ว่างมากไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมคะก็เลยอยู่บ้านเฉยๆก็ไปยืมกีตาร์น้องชายมา
อ่าฮะอยู่บ้านเฉย
แล้วก็มาฝึกเล่นจาก YouTube เล่นเอง
หัดจาก YouTube
หัดจาก YouTube ตอนช่วงโควิด 2-3 เดือนนั้นนะคะ ก็เปิด YouTube ดูแล้วก็ฝึกเล่นเอง พอเล่นจนเป็นเพลงได้ แล้วก็รู้สึกเออเราก็เล่นได้นะโดยที่ไม่มีใครมาสอนเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลูกตาลเนี่ยจากที่ไม่เป็นกีตาร์เลยเนี่ยนะ
ไม่เป็น ไม่เป็นค่ะมานั่ง
ใช้เวลา2 เดือน
ใช่ก็มานั่งเปิดหนังสือเพลงว่าไอ้นิ้วเนี่ยมันจุดตรงไหนตรงไหนแล้วก็ทำตามใช่ดูหนังสือก่อนแล้วก็ไปดูในวิดีโอว่าเขาว่านิ้ววางยังไงแล้วก็ตียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอครับ อ๋อ วันนี้คุณผู้ชมผมต้องบอกนะพี่ลูกตาลทำลายคำคำหนึ่งที่เป็นสุภาษิตที่คนโบราณเขาสอนกันมา
ค่ะ
ไม้แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากใช่ไหม
ใช่
นี่ไม่จริงเลยนะฮะ
อันนี้บอกไม่มีใครแก่เกินเรียนอืม
อันนี้ต้องเป็นแบบไม่มีใครแก่กันเลยจริงๆคือปกติแล้วเนี่ยคนเนี่ยถ้าเกิดแบบสมมติว่า อายุเริ่มเยอะนะครับอายุเริ่มเยอะมันจะฝึกหัดจับอะไรมันก็ค่อนข้างลำบาก
ค่ะใช่ พี่ก็ 48แล้ว
48แล้วนะโอ้ยังสวยอยู่เลยครับพี่
ใช่ พี่ก็เลยเอ๊ะอยากทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองก็สนุกดีก็เริ่มเล่นกีตาร์เอ้ยพอมันก็เล่นได้ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าจุดประกายเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีเพลงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม อืม
ก็เลยไปคุยกับโปรดิวเซอร์อยากทำเพลง
อยากทำเพลงทีนี้ก็คุยกับโปรดิวเซอร์แล้วมันออกมาเป็นเพลงกางเกงในได้ยังไงครับพี่
ใช่ คือไปคุยกับคุณ Hangover คือมันมี story ค่ะคือพี่เนี่ยเป็นคนที่ถ่ายเซ็กซี่เยอะ
อือฮึ
แล้วก็มีกางเกงในที่สำหรับใส่ถ่ายแบบเยอะมากนะคะ
เป็นของส่วนตัวเหรอครับ
ของส่วนตัวเลยของส่วนตัวเลย
อันนี้ขออนุญาตถามเป็นความรู้นะครับเวลาเราไปถ่ายแบบเซ็กซี่เนี่ยทีมงานเขาไม่ได้เตรียมชุดไว้ให้เราใช่ไหมฮะ
ของพี่เอาของพี่ไปเองพี่ชอบซื้อไปเองเอาไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีชุดเสื้อผ้าต่างๆเยอะมาก
ครับ
แล้วช่วงนั้นพี่ก็ว่างไงพี่ก็เอาเสื้อผ้ามือสองของพี่อะมา300กว่าชุดแล้วก็กางเกงในที่ใช้แล้วอะกับชุดชั้นในกับชุดว่ายน้ำอะมาโพสต์ขาย
ครับ โพสต์ขายช่วงโควิดเนี่ยนะ
ใช่ แล้วปรากฏว่าชุดเสื้อผ้า300ชุดชุดราตรีพี่อ่ะขายไม่ได้สักชุดแต่
ขายไม่ออกเลย
กางเกงในพี่ขาย2วันหมดไป100กว่าตัว
<laughs> จริงป่ะครับ
ใช่กับชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยขายดีมากแล้วพี่ก็ไปดูว่าคนที่ซื้อเนี่ยผู้ชายหมดเลย
ผู้ชายหมดเลยด้วย
ใช่
เขาอายุประมาณไหนครับพี่ไล่ดูได้ไหม
มีตั้งแต่20กว่าจนถึง5-60 เลย50 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เขาก็ชอบชื่นชอบเราเนอะแล้วก็มีแฟนแฟนคลับหลายๆคนนะคะ
โอ้โห ครับ
ทางเพจของพี่อ่ะ
อ่าฮะ
เขาชอบส่งว่าพี่ลูกตาลครับผมขอกางเกงในพี่ได้ไหมครับผมขอมีเยอะก่อนน่าจะใช่ผมขอซื้อกางเกงในต่อพี่ได้ไหมครับ
จริงเหรอ นี่ทักมาอย่างนี้เลยเหรอฮะ
อะไรประมาณเนี้ยคือบ่อยมากพี่ก็เลยว่าคนมันมาขอซื้อพี่เยอะไงพี่ก็ของก็เยอะก็รกบ้านพี่ก็เลยมาโละขายก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันของมือสองใครจะซื้ออะไรก็ซื้อไปเถอะไปทำอะไรก็ไปทำ
เออ อ๋อ ด้วยความคิดของพี่ลูกตาลที่โพสต์ขายเนี่ยพี่ลูกตาลคิดว่าโพสต์ให้ผู้หญิงด้วยกันไหม
พี่ยังไม่สนใจหรอกว่าใครจะซื้อพี่ก็โพสต์ไปหมดอามก็จะมีแผนกชุดชั้นในหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพวกผู้ชายเคยมาขอซื้อกันเยอะ
ที่ซื้อ อ๋อตอนแรกไม่ได้มีกลุ่มเป้าหมายด้วย คือก่อนที่จะโควิดแล้วใช่ไหม
ใช่มันขอซื้อกันเยอะมากอะไรประมาณอย่างนี้
มันก็ inbox เข้ามาขออย่างนี้ แล้วพี่ลูกตาลรู้สึกไงครับเวลาเขา inbox มาถามอย่างเงี้ย
พี่ไม่รู้สึกอะไรตอนแรกเขา inbox เข้ามาถามเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเขาคงชื่นชอบชื่นชมเราเนอะแต่ละคนก็มีความชื่นชอบส่วนตัวไม่เหมือนกันนะคะไม่ได้คิดว่าจะเป็นโรคจิตหรืออะไรก็คิดว่า
อ่าฮะ อ่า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  อ่า
ก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงอยากจะสะสมของเราแล้วก็มีบางท่านเคยแบบว่าส่ง
ครับ
message มาซื้อไปแล้วมารีวิวให้ดูด้วย
<laughs> รีวิวยังไงใส่รีวิวเหรอพี่
คุณผู้ชายก็ไม่ได้รีวิวเขามาถ่ายรูปว่าเขาได้รับของแล้วนะแต่ว่าเชื่อไหมเขาบอกว่าผมชอบกางเกงในพี่มากเลยเพราะพี่เนี่ยตัวใหญ่
เออ เออ
ผมใส่เองไปทำงานทุกวันเลย วันไหนผมใส่ไปทำงานเนี่ยเฮงเฮงขายของดีมีเงินเข้าพี่กางเกงในพี่เนี่ยมันเฮงจริงๆอะไรประมาณนี้
<laughs> โอ้ สุดยอด
อันนี้คือเรื่องจริงก็เลย
และนี่เรื่องจริงเลย
ไปเล่าให้โปรดิวเซอร์ฟังก็เฮ้ยนั่นเอาเพลงเกงในดีกว่าขำๆดีคืออยากจะทำเพลงอะไรที่มันแบบคล้ายๆว่าคนฟังแล้วแบบยิ้มอ่ะ
เออ อืมอืมอืม ครับ
ใช่ค่ะแค่นี้เอง
อืม โอ้แต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมโคตรยิ้มเลยนะฮะยิ้มแบบ ท่อนเนี้ยท่อนที่ผมบอกไปมันพีคมากเลย <laughs> ถ้าคุณไม่รังเกียจจะเก็บไว้ให้ดมอันนี้คือพี่ลูกตาลมีส่วนเขียนเนื้ออะไรกับร่วมกับโปรดิวเซอร์ไหมฮะ
ค่ะ พี่ไม่ได้เขียนเนื้อแต่พี่เล่า story ของพี่ให้ฟัง
เรา story ฟังโปรดิวเซอร์เขาตีโจทย์แตกเลยนะฮะ
เขาก็มีเพลง เขาก็ใช่ค่ะ
เออ
คราวหน้าผมจะทำเพลงยกทรงให้อีกเพลงหนึ่ง
<laughs> จริงครับ อันนี้คือทำออกมาแล้วปล่อยไปทาง YouTube แล้วเรียบร้อย
ก็คือจริงๆทำมาสนุกสนุกเล่นๆ อยากจะให้รู้ว่าเฮ้ยเราอยากทำนะ
อือฮึ
อยากมีเพลงเป็นของตัวเองแต่ขำๆก็ เริ่มทำช่อง YouTube แล้วก็ปล่อยทางช่อง YouTube ของตัวเองอะค่ะก็ชมจิต
อืม
Official
ชโลมจิต
Official ใช่ค่ะ
Official นะครับ ในเพลงนี้เนี่ยพี่ลูกตาลเล่นกีตาร์เองด้วยปะ
มันจะมีเพลง2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกคือเป็นเพลงเต็มนะคะแล้วก็จะมีดนตรีปกตินะคะส่วนอีกอันหนึงก็เป็นเวอร์ชันที่ร้องเองเล่นเอง
เพลงเต็มเลย อ่าฮะ เป็นอะคูสติกร้องเองเล่นเอง
ใช่เป็นอะคูสติกก็ประมาณโชว์ว่าเออเล่นได้จริงๆนะอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เก่งมากแต่ก็
อ๋อ
อยากเป็นความภูมิใจของเราว่าเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นว่าถ้าอยากทำอะไรอ่ะถ้าลองไม่ท้ออ่ะมันก็ทำได้
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเก่งนะครับพี่ปกติแล้วเนี่ยมันยากมากๆนะการที่จะหัดเล่นกีตาร์แค่เดือนสองเดือนและสามารถตีคอร์ดคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ถ้าได้ดูนะ timing เป๊ะมากจึงจึง
ยังเหงื่อแตกอยู่นะ
มัน มันเป๊ะมากมันเหมือนคนที่มีพื้นฐานทางด้านดนตรีอยู่แล้วแล้วเพิ่งมาหัด
ก็ช่วงโควิดเนี่ยใครทำอะไรก็ทำได้หมดนะใครเป็นเชฟก็เป็นใครจะร้องเพลงก็ได้ได้หมดเลยใครจะเป็นนักเต้นก็ได้
อืม อืม ครับผม โอ้โหช่วงโควิดนี่เพลงปล่อยออก่มาเยอะมาก
ใช ใช่ค่ะ
ฟังแทบไม่ทันเลยครับศิลปินเยอะมากนะครับเพราะต่างคนก็ต่างว่างอะเนาะครับพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และหนึ่งในนั้นก็คือพี่ลูกตาลครับคุณผู้ชมที่สำคัญหัดเล่นกีตาร์เองด้วยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศการเข้าห้องบันทึกเสียงการอัดกีตาร์เองสดๆเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับเวลาเข้าห้องอัด
เวลาเข้าห้องอัดก็จะมี2เวอร์ชันเวอร์ชันร้องนี่มันสบายอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ร้องอย่างเดียวอีกอันนึงเป็นกีตาร์ก็จะมีคนสอนเยอะอยู่เหมือนกันก็
อืม อืม
เป็นวันนะกว่าจะได้อะไรเงี้ยบางทีถ่ายไปอัดไปมันก็เจ็บมือเจ็บนิ้วมันก็ต้องหยุดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะได้ก็เอาที่ดีที่สุดที่เราทำได้อะค่ะ
เป็นวันเลยนะ อืม ครับ อืม อืมคือ
มันก็ได้หลาย take อยู่เหมือนกัน
อ่าฮะร้องไปเล่นไปเลยไหมพี่หรือว่าอัดแยก
ไม่เขาเล่นเล่นก่อนเล่นก่อนแล้วก็มาร้องทับใช่ใช่แล้วก็ร้องทับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะได้โฟกัสให้ตรงจุดกัน
เล่นเฉพาะกีตาร์ก่อนแล้วมาร้องทับ อื ม ครับผมไปบันทึกเสียงที่ไหนกันครับเนี่ย
ห้องอัดสตูดิโอค่ะ
สตูดิโอเลยนะครับผมโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินผมจะใช้คำว่าอะไรดีศิลปินรุ่นใหม่ไหม
ใช่ค่ะ รุ่นเก่ามาใหม่
ก็ รุ่นเก่ามาใหม่แต่ผมว่าไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตย้อนถามไปถึงผลงานในอดีตของพี่ลูกตาลหน่อยนะครับผมมีผลงานอะไรยังไงบ้างครับ
<laughs> ค่ะ ก็พี่เริ่มจากประกวดนางงามก่อนตอนอายุ17ปี1990
ปี 990
เกิดหรือยัง
ผมเปิดเกิดได้4 ปีครับ
อ่า <laughs> ก็ประกวดนางงามได้รองมิสไทยแลนด์เวิลด์หลังจากนั้นก็เล่น
โอ้ลองมิสไทยแลนด์เวิลด์เลยเหรอพี่
ลองใช่หลังจากนั้นก็เล่นละครแล้วก็เล่นหนังใหญ่ของอาฉลองภักดีวิจิตรนะคะชื่อว่าสุดขีดมังกรเจ้าพระยาก็
อ๋อ อ๋อ
เปลี่ยนโฉมเป็นเซ็กซี่สตาร์อะไรประมาณนี้เปลี่ยนชื่อเป็นชโลมจิตแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆจนถึงอายุประมาณสัก3-40
อื ม
30กว่าๆเนี่ยพี่ก็หยุดแล้วทำธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าก็ยังเห็นในทีวีอยู่บ้างเกี่ยวกับการขายสินค้าต่างๆเคเบิลทีวีต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อทำธุรกิจเกี่ยวอะไรบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้ก็เปิดฟิตเนสเปิดยิมอยู่ค่ะเป็นออกกำลังกาย
อ๋อ อยู่แถวไหนฮะ
แถว RCA ค่ะ
RCA อ๋อไอตรงที่เขาเที่ยวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ประมาณนั้น ใช่ค่ะแล้วก็ตอนทำอาหารเสริมต่างๆค่ะ
อืม โอ้โหสุดยอดเลย
ก็ทำหลายอย่าง
ไอมิสไทยแลนด์เวิร์กับมิสยูนิเวิร์สมันอันเดียวกันไหมพี่
สมัยก่อนมีมิสไทยแลนด์เวิลด์กับนางสาวไทยแล้วก็
อืม
ก็ไม่มีมิสยูนิเวิร์สมิสยูนิเวิร์สก็เป็นนางสาวไทยอะไรเงี้ยค่ะมีแค่เวทีสองเวทีนี้
อ๋อ พี่ไปรองแชมป์เลย
ใช่
พอเราได้รองแชมป์ปุ๊บแล้วผันตัวเองเข้าวงการบันเทิงโดยอัตโนมัติเลยไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นนางแบบเป็นอะไรไปเรื่อย
อืม แล้วจากเล่นเป็นดาราเล่นเล่นละครอยู่ดีมาพลิกเป็นแบบเซ็กซี่สตาร์ได้ไงครับพี่
ก็บทมันได้รับเป็นเพราะว่าเรา อาจจะเป็น character ของเราหรือมั้งรับไป casting หนังอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการบทเซ็กซี่พี่ก็เลยไปรับเล่นเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่งตัวเซ็กซี่สมัยก่อนเนี่ยนางเอกกับเซ็กซี่มันไม่เหมือนกันคือนางเอกก็เรียบร้อยไปเลยพวกเซ็กซี่ก็จะเซ็กซี่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแยกกลุ่มกันอย่างชัดเจนก็มีไม่กี่คนสมัยนั้นเราก็เลยมีงานเยอะช่วงนั้นนะคะ
อืม ครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับ อืม ครับผมแล้วนางเอกในยุคที่พี่ลูกตาลเล่นน่ะละครเนี่ยยุคใครนะนางเอกยุคนั้น
โอ้มันก็มีหลายคนนะแต่พี่เล่นเจอ สมัยพี่ หลายคนอ่ะไม่ใช่ใช่
คนใช่ไหมผมน่าจะบอแบบเบาอยู่ยังไม่ทันเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมโอ้โหเป็นถือว่าเป็น sexy star รุ่นแรกๆเลย
รุ่นแรกๆนะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ผมภูมิใจมากเลยที่ได้สัมภาษณ์พี่วันนี้นะครับแล้วพูดถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอมีหรือยังฮะ
มีเรียบร้อยแล้วค่ะถ่ายไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนก็ออกไปแล้วมีทั้งสองเวอร์ชั่นเลยไปดูได้ที่ช่อง
มีแล้วด้วย
YouTube ของลูกตาลค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมเอามาเปิดด้วยได้ไหมฮะ
เปิด ได้เลยเปิดได้เลย
อ่ะถ้างั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชม MV ของพี่ลูกตาลกันครับแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ อ่ะครับคุณผู้ชมกลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมเป็นวันนี้เป็นวันแรกนะที่ศิลปินมาแล้วผมไม่อยากให้รายการมันจบไปแค่นี้คุณผู้ชมผมอยากจะคุยกับพี่เขานานๆอุ้ย MV สวยมากพี่
ค่ะ
ถ่ายทำกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับ
ก็2 อาทิตย์สลับกันถ่ายมี2 วันใช่ก็เพิ่งจะออกอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจะโพสต์ไป
คือเพลงนี้เนี่ยทำเสร็จเมื่อช่วงหลังโควิดนี่ใช่ไหมครับ
ต้นเดือนนี้เองค่ะที่ผ่านมา
เดือนนี้เดือนที่ผ่านมานี่เอง
เดือนนี้ใช่ใช่ใช่
พออัดเสียงเสร็จบันทึกเสียงเสร็จถ่ายมิวสิกวิดีโอเลย
ก็ใช่ใช่ค่ะ
แล้วลง YouTube ก็เป็นเวอร์ชันของมิวสิกวิดีโอเลยใช่ไหมครับ
ก็สองอันเลยใช่
มี2เวอร์ชันคืออะคูสติก
เอาแล้วก็แบบเต็ม
ที่เล่นแล้ว ก็แบบนี้ครับคุณผู้ชม อันนี้เมื่อกี้ผมดูไม่ชัดพี่ลูกตาลบอกว่าเธอดูไม่ชัดเธอเอานี่ไปดู
อันนี้คือโปสเตอร์
<laughs> นี่ครับนี่คือเป็นโปสเตอร์
โปสเตอร์ของพี่จะมี4แบบนะคะอันนี้เป็นแบบที่สามารถออกอากาศได้แล้วก็จะมีแบบที่ไม่สามารถเอามาโชว์ได้
มีแบบนั้นด้วยเหรอครับพี่
มีแบบ secret ด้วย
แล้วครับไปดูที่ไหนครับ
ไปต้อง <laughs> กดไลค์กดแชร์แล้วแต่พี่จะแจกถึงบ้าน
กดไลค์กดแชร์แฟนเพจใช่ไหมครับ
ใช่
แฟนเพจชื่ออะไรครับพี่
ชโลมจิตแฟนเพจค่ะ
เดี๋ยวนะฮะชโลมจิต
หรือไม่ก็ CHALOMEJT ไป search ลูกตาลกางเกงในก็เจอ
ลูกตาลเกงในก็เจอเลยมันจะขึ้น
กางเกงในลูกตาลใช่ค่ะ
มาแนะนำขึ้นมาเลยนะครับผมโอ้โหนี่เป็นโปสเตอร์
เขาบอกโปสเตอร์ค่อนข้างจะขายของนิดนึง
ก็แนวพี่ลูกตาลเนาะถ่ายเซ็กซี่
ก็เราขายกางเกงใน
หากางเกงในนะครับคุณผู้ชม
ก็โพสต์กางเกงในเห็นชัดไหมคะ
ชัด
ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวโพสให้ดูเลย
เอาจริงเหรอพี่
เอาแบบชัดๆ
เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยว ใจเย็นๆล้อเล่น โอ้โหเดี๋ยวจอดำกันเลยทีเดียว
เอา เอา
นะครับโอ้นี่สวยมาก
ค่ะ
ว้าวกางเกงใน ชโลมจิต ลูกตาลชโลมจิตนะครับผมโอ้โหสวยเซ็กซี่มากๆ แล้วความคาดหวังในเพลงนี้ คุณพี่ลูกตาล คาดหวังถึงยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจฟังดูเนอะว่า มันเป็นเพลงตลกตลกที่พี่ลูกตาลทำเป็นชื่อเพลงมันอาจจะดูแบบว่าวิวล่อแหลมเนาะแต่ถ้าฟังแล้วว่าต้องยิ้มอ่ะต้องขำต้องยิ้มอ่ะ
ครับผมเราเคยจะได้ยินแต่ วงดนตรีเนาะวงกางเกงนะครับผมแต่ทีนี้เจอเพลงกางเกงในเข้าไปนี่เด็ดกว่าอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นความตั้งใจของ พี่ลูกตาลนะครับผมที่อยากจะนำเสนอเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงแล้วก็เรียกรอยยิ้มได้แล้วก็ยังแฝงความเซ็กซี่นิดๆในมิวสิกวิดีโอของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับแต่ถ้าเด็กจะดูก็ให้มีผู้ใหญ่ดูข้างๆนะครับคอยแนะนำว่านี่มันคืองานศิลปะ
ดูได้ ค่ะ
นะอันนี้มันไม่ใช่แบบมามันโป๊อะไรเยอะแยะมากมายออกแนวเซ็กซี่นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะคุณผู้ชมไม่อยากลารายการไปเลยแต่ด้วยเวลามันจำกัดจริงๆนะครับเดี๋ยวอยากให้พี่ลูกตาลนะครับฝากช่องทางการติดตามฝากธุรกิจส่วนตัวอะไรจัดเต็มเลยครับพี่เชิญเลยครับ
ไม่โปไม่โป ค่ะ ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับเพลงกางเกงในนะคะของลูกตาลชโลมจิตนะคะหาดูได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ ชโลมจิต Official นะคะ CHALOMEJIT นะคะชโลมจิตหรือง่ายๆก็ search ไปเลยว่าลูกตาลชโลมจิตหรือกางเกงในชโลมจิตอะไรก็ได้ภาษาไทยก็ได้ก็จะได้เจอเหมือนกันค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผมธุรกิจส่วนตัวครับได้เลยครับพี่
ก็มีธุรกิจส่วนตัวก็จะมีอาหารเสริมออกมาเร็วๆนี้เดี๋ยวค่อยมาแจ้งอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ติดตามทาง
ครับผม
Facebook Fanpage ก็ได้นะคะของชโลมจิต Facebook Fanpage ค่ะ
ครับผมโอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยนะผมว่ามีของดีๆเด็ดๆเยอะเลยนะครับวันนี้ทางรายการของเราขอขอบพระคุณพี่ลูกตาลมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับผมรอเพลงเชื่อชั้นในอยู่นะครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
เสื้อชั้นในมีแน่นะ
เดี๋ยวมีผ้าอนามัยด้วย
ผ้าอนามัยด้วยใช่ไหมโอ้โหเอ๊ะตอนถ่าย MV มันจะเป็นยังไงนะเพลงผ้าอนามัยเราจะต้อง
เอาให้มันครบเซตเลยอะ
ถอด โอ้เข้าท่าพี่ผมเชียร์ผมชอบเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นไปแชร์เลยนะครับคุณผู้ชมอ้าววันนี้นะครับหมดเวลาแล้วครับลำลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ